ข้าวปุ้นซาวใส่อัน หมูยอแล้วก็กุ้งลวกเด้ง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 แซ่บๆน้องข่อยพี่น้องฝนตก จะอีหยังเด้อากาศพี่น้องเออจักฝนจักหิมะจักแดดพี่น้องจ้ะ มา จวดคือเก่า พันแบบ ข้อยซาวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้เมนูแซ่บๆอีหลีจ้ะเออ บ่ง่ายได้อจ้ะเด้อเมนูนี่ บ่ง่ายเด้อจ้ะสิลวกเส้นลวกหยัง <laughs> สิลวกเส้นลวกหยังเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อพี่น่ะนอนด้วยโรยด้วยเม็ดกระถิน <laughs> ฝากก่อนผักลวกหลายอย่างมากเลยนี่ค่ะพี่น้องค่ะผักชีลวกก็มีอันถั่วลวกก็มีหน่อไม้ลวกก็มีเอ่อกะหล่ำลวกก็มีมาจ้ะ อย่าสร้างค่ะพี่น้องก่อนมันสิลิ้นพันกันจวดเลยจ้ะพี่น้อง อืม ปาดก็แซ่บแต่พี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะ สาวเดือนเอาอันนี้ก่อน อะไรนะ แคบหมูกากหมูค่ะ เห็นไหมคะ กากหมูชิ้นโตๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ ง่ายเลยจ้ะเขาว่าสิตำอยู่ ตำสิแซ่บเนาะ มาเป็นพี่น้องจ๋า แซ่บๆน้องข่อยผักข่อยอลังการงานสร้างอันนี้เป็นอะไรนะ ต้นหอมอันมาจ้ะซีอ่อนมาผักซีหอมมา ล่ะเขาจะมาตัดขาย <laughs> มาเด้อ ข้าวปุ้นซาวใส่อัน เคี่ยงเนาะข้าวปุ้นซาวใส่อัน หมูยอแล้วก็กุ้งลวก เด้ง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 แซ่บๆน้องข่อยพี่น้องฝนตก จะอีหยังเด้อากาศพี่น้องเออจักฝนจักหิมะจักแดดพี่น้องจ้ะ มา จวดคือเก่า อืม เอามาแซ่บจัง <laughs> ผักลวกลงไป ซีลวก แซ่บ ผักลวกหลายแซ่บ บ่ พันแบบ ข้อยซาวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีทั้งเม็ดมีทั้งอันหมาก ครับ กุ้งใส่ตั้งหัว สุดยอด เมนูนี้ บ่เคยเบื่อ แซ่บ เมนูง่ายๆแต่อร่อย อืม แซ่บมาก ต้นอ่อน ผักซีกับไหม โอ้ยข้างล่างนะ หลายอย่าง ห้วยเม็ดกระถินสุดยอดแล้วจ้ะ หมูยอก็เป็นหมูยอสันเส้น ยังพันไง อืม ผักชี ครับ อืม ปุ่นซ่าเนาะ กุ้งตัวใหญ่ หยดความแซ่บ อะไรด้วยก็ไม่ แซ่บป่ะ เป็นแบบนี้ นั่งกินในครัว มีกระถิน อืมจันอยู่ ผักหลายอีเลยจ้ะ บ้านคอยต้องผักหลายๆแซ่บ กรอบกรอบ กรอบอี อืม แล้วเนี่ยก็ข้าวปุ้น เนาะ ใส่น้ำปูแล้ว <coughs> คุณซาวมันจะผัก มักไหม ความมัก อืม เม็ดกระถิน เริ่มดำแล้ว สามอาทิตย์แล้ว อันน้ำแช่ตู้เย็นไว้ยังบ่อยู่เลยพี่น้อง ของสดเนาะ ใส่จะเราต้องเอาเลย น้อยๆแม่ใหญ่ๆชอบข่อยนะ น้ำตาสวด ผักเลยแหละ มัก กากหมู นั่นดีมาก ต้นน้ำตาม อืม ผักซี ซีลวก แซ่บเลยจ้ะ ข้าวปุ้นเช้า อืมครับ น้ำกระปุ่น น้ำปลาร้า เพราะว่าหิมะสิตกอีกพี่น้อง ทั้งเขาหนาว แล้วกระดาษพี่น้องเอ้ย เพื่อ ลุยค่ะ เมนูลุยค่ะ ผัก หลาย น้ำมันต้ม เอาจะกินเบิร์ดบ่รอเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งจบ เบิ่งจบว่ากินเบิร์ดบ่เบิร์ด หลายเต็มถาดเนาะคุณ ตั้งผัก เครื่องกระปุ่น เม็ดกระถิน เหม็นเข้ากัน มีแต่ผักขาค่ะ แซ่บ ลงไป ผักชี ก็แบบว่า ลวกกับปุ่นบ่ใส่เบิดเลย แล้วก็เทิร์นเนาะเทเบิดเลย ขออนุญาตลืมให้หมดค่ะ เอาละพี่น้อง เผ็ดปากสั่นปากซ้ายแล้วค่ะนะพี่น้องเออ แซ่บนัวครับ เหลือน้อยนึงเม็ดกระถิน ขอสวดบ่ไหวแล้วพี่น้อง อิ่มจุกเลยค่ะพี่น้อง แมลงไม่ต้องกินข้าวเออ กินข้าวกินแหน่ทั้งผัก เหลือน้อยหนึ่งผักสดกินบ่เบิดค่ะเอาไว้ล้างไว้ ล้างไว้ไปใส่ตู้ใหม่อืม เอาละพี่น้องจ๋ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้านซาแล้วก็ทางสาวเดือนคำตาสวดสาวเดือนชาแนลจ้าฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยจ้ะพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ